วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ณ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ร่วมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในเขตพื้นที่ เจ้าหน้าที่กองช่าง นักกายภาพบำบัด เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสังวาลย์ โรงพยาบาลขุนยวม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหมอกจำแป่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่อแพ ผู้ใหญ่บ้าน และอสม.ในพื้นที่ ร่วมสำรวจข้อมูลของผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง เพื่อช่วยเหลือในการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปี 2568 ครั้งที่ 2 จำนวน 3 รายได้แก่ รายที่ 1 บ้านนายสวาท ชนินทร์ชมนาค บ้านสบป่อง ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน รายที่ 2 บ้านนางไหม อิทธิกรสกุล บ้านหมอกจำแป่ ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และรายที่ 3 บ้านนางองค์เม ประภัยวิทย์ บ้านต่อแพ ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม